อีกแล้วอีกแล้ว อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว อยู่ อุ้ย กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วนะ วิ่งตามมากัดใกล้ๆเลยครับ ครับนะก็สวัสดีครับผม วันนี้ก็ออกมาตามหาชะโดคลองครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาคลองเดิมครับคลองสวนส้มก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไป จากคลองสวนส้มแล้วก็จะเข้าไปแถวแถว คลองตาขำนะครับ คลองตาขำแล้วก็อ้อมเข้า คลองอ้อมลงหีบครับทะลุออกคลองสวนส้มครับ แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ครับวันนี้มาดูครับจะมีตัวกัดไหมครับ เมื่อวานเขาก็ได้ไปครับซุ้มกอไผ่ที่เรียมครับผมประมาณ3 โลครับ ครับนะไปดูกันเลยครับ ครับผมมีตัวกัดแล้วครับ น้าบอสมากัดเลยครับ แต่ไม่อยู่นะครับผม หายไปแล้ว
อุ้ยนี่ไง
กัดแล้ว
ไม่โดน
ตัวเล็กเหรอ
ตัวไม่น่าใหญ่ครับประมาณไซส์โล
เรือมาแล้ว ย้ายหมายดีกว่า <laughs> ลองดูครับผม เคยมีตัวกัดอยู่ เผื่อมันกัดครับผม ไอ้เชียบ ไอ้เสียบเสียบเข้ารู เสียบแล้วออกหรือเปล่า เสียบเข้าไปแล้วเป่ามาด้วยนะ กันแล้วครับกันแล้ว กันแล้ว แล้วโอ้ดึงเข้าข้างฝั่งเลย อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ครับผม โอ้โดดด้วย ปลาช่อนนะครับ กัดกบยาง456ครับผม 3.7 เซนติเมตรครับ เต็มคำเลย แบบนึงครับผม อุ๊บ อุ๊บ ครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนะครับ ปลาช่อนเก็บนะครับ ครับผมก็ สำเร็จหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาช่อนครับผม ไอโดยังไม่เจอ <coughs> น้ำไม่ค่อยดีครับ แถวนี้เขาเอาเรือหางยาวมาตัดหญ้าออกครับผม ลองตีปลาช่อนลองดู ได้ปลาอะไรก็เอานะครับ เดี๋ยวเราตีเข้าไปซ้ำดูจุดเดิมครับเผื่อมีตัวครับ เขาปล่อยน้ำออกท่อมาครับผม ผมคิดว่าปลาต้องมาแอบกินลูกปลาดักรอ <coughs> มันกัดปุ๊บมันวิ่ง ลากเข้า ใต้ต้นผักบุ้งครับข้างฝั่งครับผม วัดปุ๊บทีแรกนึกว่าไม่อยู่ มันลากเข้าไปลึกเกินครับแต่ตีหน้าท่อแล้ว ข้างๆท่อ คันเวท64ครับผม ส่งสายครับลากเข้าไปลึกเกินครับ นึกว่าจะวัดไม่อยู่แล้ว ดีนะครับที่ปลามันกัดเต็มคำครับผม รอดยากเลยครับ ไม้นะครับ ครับผมแถวคลองตะขำน้ำไม่ดี เข้ามาคลองตะปังครับผม เดี๋ยวคลองตะปังแล้วก็จะเข้าไป คลองกระโจมครับ คลองกระโจมก็ กลับเลยนะครับ น่าจะได้แค่ปลาช่อนตัวเดียวแล้ววันนี้ ไอ้ดูยากแล้วไอ้ดู โอ้ไอ้ดูเงียบเลยครับวันนี้ครับ คลองแถวนี้ยิ่งเขี้ยวนะ ยังไม่เคยเจอตัวเลยครับ มาประมาณ 4-5 รอบแล้ว อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว อยู่ อุ้ย ไอช่อนครับ โอ้ไซโลเลย โอ้นึกว่าไอโด ยกได้ไหม เดี๋ยวจะยกเลยนะครับนะหลุดช่างมันครับ ชั่วชั่ว โอ้โห อุ้ยหลุดแล้ว แม่งเอ้ย โอ้ สุดยอดครับผม แต้มสองหลุดไปครับโดนหลุดไป ครับ เดี๋ยวดูต่อครับผม กัดแล้วครับนะ กี้วิ่งตามมากัดตัวหนึ่ง กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วนะ วิ่งตามมากัดใกล้ๆเลยครับ โหนะครับเต็มคำครับ โอ้โหไซส์สวยครับผม ช่อนครับ ไม่หลุดแน่ครับตัวนี้เต็มคำเลย อัลฟาแอร์ครับผม ช่อนไซส์สวยครับตัวที่สองครับ สุดยอดครับนะเดี๋ยว เก็บปลาก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่คลอง บ้านใหม่คลองตันครับ เดี๋ยวตีคลองนี้เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ครับนะ ก็หมดวันแล้วครับ 5 โมงเย็นแล้วครับผม ก็ได้ปลาช่อน2ตัวครับ หลุดไปตัวนึงครับผมไซส์ใหญ่หลุดไปครับ ก็คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ที่นี่คลอง หมู่บ้านใหม่คลองตันครับผม ครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ไว้ติดตามคลิปหน้าครับผมจะไปที่ไหนครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget.
สวัสดีครับ
Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.